ครับผมตอนนี้ตลาดท้ายหมู่บ้านพระปิ่นหานะครับพร้อมแล้วครับผมน้ำเดือดแล้วครับผม ครับผม แน่นๆเลยครับผมแบบนี้เลยครับผม ตลาดท้ายหมู่บ้านพระปิ่นหาครับพี่น้องทั้งเนื้อเปื่อยดอกจอกเอ็นแก้วนะครับ มันล้นหม้อนะครับ พี่น้องเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ผมเนาะน่ารัก ครับฝากมาอุดหนุนด้วยนะครับ เลือกได้นะครับ สวยเลือกช่วยแม่ อุ้ย จะไปเข้มหมดตอนนี้ กระดูกอ่อนก็อร่อยนะ
ไม่มีใครกินด้วย
คลิปก็ได้อ่ะ ครับผมตอนนี้ แบบนี้เลยครับผม ยืนช่วงนี้ก็ได้ เอ็นแก้วนะครับผมเอ็นแก้วเนื้อเปื่อยขอบกระด้งขาวขอบกระด้งดำนะครับผมเป็นเนื้อเปื่อยเอ็นแก้วน้ำปอดจ้าครับผม
เอาม้ามสัก ชิ้นพี่ แล้วก็
กระดูกอ่อนแบบนี้นะครับพี่น้องสุดยอดเลย ครับผมตลาดนัด ท้ายหมู่บ้านพระปิ่นหาท้ายหมู่บ้านพระปิ่นห้า ครับผมฝากอุดหนุนด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม